ปิยโต ชายเต โสโก ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ เรื่องบรรพชิตสามรูป พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภบรรพชิตสามรูป ตรัสพระธรรมเทศนาว่า อโยเค ยุญชมัตตานัง เป็นต้น ครั้งหนึ่งในกรุงสาวัตถี บุตรคนเดียวของครอบครัว ออกบวชเป็นภิกษุก่อน ไปอยู่ในสำนักของภิกษุ ต่อมาบิดาก็ออกบวชตามบุตร ไปอยู่ในสำนักของภิกษุเช่นเดียวกันกับบุตร ต่อมามารดาก็ตามสามีและบุตรไปบวชเป็นภิกษุณี อยู่ในสำนักภิกษุณี ทั้งสามคนแม้จะบวชแล้วก็ยังไปมาหาสู่กัน วันๆหมดไปด้วยการไปพบปะสนทนากันอยู่เป็นประจำ ในสำนักของภิกษุบ้าง ในสำนักของภิกษุณีบ้าง จนเป็นที่เดือดร้อนรบกวนแก่ภิกษุและภิกษุณีอื่นๆ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลพฤติกรรมของบรรพชิตทั้งสามแด่พระศาสดา และพระศาสดาได้ตรัสเรียกบรรพชิตทั้งสามรูปนั้นมาว่ากล่าวตักเตือน แล้วตรัสว่า ชื่อว่าการกระทำเช่นนี้ จำเดิมแต่กาลแห่งตนบวชแล้ว ไม่ควร เพราะว่าการเห็นสัตว์และสังขารอันเป็นที่รัก และการเห็นสัตว์และสังขารอันไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์โดยแท้ เหตุนั้นการทำสัตว์และสังขารทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เป็นที่รัก หรือไม่ให้เป็นที่รัก ย่อมไม่ควร จากนั้นพระศาสดาได้ตรัสพระธรรมบทสามพระคาถานี้ว่า อโยเค ยุญชมัตตานัง โยคัสสมินเจ อโยชยัง อัตถังหิตตะวา ปิยังคาหี ปิเหตัตตานุโยคินัง มาปิเยหิ สมาคัญฉิ อัปปิเยหิ กุทาจนัง ปิยานัง อทัสสนัง ทุกขัง อปปิยานันจะ ทัสสนัง ตัสมาปิยังนะกะยิราทะ ปิยาปิโยหิปาปโก คันถาเตสังนวิชชันติ เยสังนัตถิปิยาปิยัง แปลความว่า บุคคลประกอบตนไว้ในสิ่งอันไม่ควรประกอบ และไม่ประกอบไว้ในสิ่งอันควรประกอบ ละเสียแล้วซึ่งประโยชน์ ถือเอาอารมณ์อันเป็นที่รัก ย่อมทะเยอทะยานต่อบุคคลผู้ตามประกอบตน บุคคลอย่าสมาคมกับสัตว์และสังขารทั้งหลาย อันเป็นที่รักและอันไม่เป็นที่รักในการไหนๆ เพราะว่าการไม่เห็นสัตว์และสังขารอันเป็นที่รักเป็นทุกข์ เพราะเหตุนั้นบุคคลไม่พึงกระทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รัก เพราะความพรากจากสัตว์และสังขารอันเป็นที่รักเป็นการต่ำทราม กิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งหลายของเหล่าบุคคล ผู้มีอารมณ์อันเป็นที่รักและไม่เป็นที่รักย่อมไม่มี เมื่อพระธรรมเทศนาจบลง ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสตปัตติผลเป็นต้น ฝ่ายชนทั้งสามนั้นคิดว่า พวกเราไม่อาจอยู่พรากกันได้ ไปสึกออกไปอยู่บ้านตามเดิม ตำนานสมเด็จโตวัดระฆัง กรุงเทพมหานคร ตอนพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านตอนที่3 ยามที่พ่อแม่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เราควรที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ โดยการซื้ออาหารการกิน ซื้อเสื้อผ้า พาท่านไปทำบุญทำทาน เข้าวัดเข้าวา อะไรก็ตามที่ทำให้ท่านมีความสุข ก็ควรทำให้ท่าน และเลี้ยงดูจิตใจของท่าน เชื่อฟังในโอวาทคำเตือนของท่าน คำพูดคำจาที่จะพูดกับท่าน ก็ต้องระมัดระวัง เพราะคนแก่นั้นใจน้อย ต้องรักษาน้ำใจของท่านไว้ด้วยคำพูดที่นิ่มหู ไม่ปล่อยทิ้งให้ท่านอยู่อย่างว้าเหว่ คอยเอาใจใส่ปฏิบัติดูแลท่านอย่างใกล้ชิด แต่คนส่วนมากมักจะทำบุญให้พ่อแม่เมื่อยามที่ท่านตายจากเราไปแล้ว นั่นก็คือการพลาดและเป็นการพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา ซึ่งความจริงแล้วเราควรที่จะทำบุญให้พ่อแม่ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้กตัญญูกตเวที ขอให้สาธุชนทั้งหลาย ผู้มาได้ฟังธรรมในวันนี้ จงกลับไปทำบุญกับพ่อแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน การทำบุญแบบนี้จะได้อานิสงส์ทันตาเห็นในชาติปัจจุบัน พระอรหันต์ที่อยู่นอกบ้าน พวกท่านไม่อาจจะล่วงรู้ได้ว่าองค์ใดจริง หรือองค์ใดไม่จริง โปรดติดตามตอนต่อไป พระนาคปรก ปรกร่มเย็น คาถาวันโลกดับ กันรังสีนิวเคลียร์ อำพลเจน ผู้เขียน พอถึงกลางปี 2539 ผมได้เล่าเรื่องพุทธคาถาทั้งหมดให้อาจารย์เวทวัดแก่งตอยฟัง ท่านแสดงความสนใจ ถามผมว่าพุทธคาถานั้นว่าอย่างไร ผมก็จดให้ ท่านรับไปดูแล้วร้องอ๋อ พุทธคาถาที่จดให้นี้เป็นบทย่อจริงๆ แล้วบทเต็มยาวกว่านี้ พุทธคาถานี้หลวงปู่คำพันธ์ท่านใช้ในการเสกพระทุกครั้ง ก่อนหน้าที่จะได้เล่าเรื่องพุทธคาถาและสนทนากับพระอาจารย์เวทก็มีเรื่องบังเอิญอีกเรื่อง เพื่อนของผมคนหนึ่งได้เอาคาถากันภัยของหลวงปู่ขาวอนารโยมาให้ โดยบอกว่าคาถาบทนี้เป็นของหลวงปู่ท่านให้กับคุณแม่ของเขามา คาถาบทนี้เป็นอันเดียวกันจะแตกต่างกันแต่เพียงวิธีการอ่าน คล้ายๆกับอ่านแบบภาษาลาวกับภาษาไทยยังไงอย่างนั้น โดยความหมายเป็นอันเดียวกัน คาถากันภัยหลวงปู่ขาวมีดังนี้ ทิตสีลาคันธมังกะโรกะระกะลาสาสติ โสตถิโหคะหักคเน เป็นเรื่องประหลาดใจจริงๆนะครับ และผมก็มีความลับจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ใช่แต่เจ้าคุณนอกับหลวงปู่คำพันธ์เท่านั้นที่ทำปัทวีธาตุ หลวงปู่ขาวท่านก็ทำเอาไว้ เสียแต่ว่าไม่แพร่เป็นที่รู้จักกัน นอกจากคนใกล้ชิดของท่าน บางคนจะได้รับไว้ ที่ผมก็มีอยู่เม็ดหนึ่ง เป็นกรวดที่ท่านให้เก็บเอาจากแถวแถวพื้นดิน ในกุฏิของท่านเอามาเสกแจก ปัตวีธาตุจะเป็นของกันนิวเคลียร์ได้จริงๆ อย่างที่คุณรณธรรมธาราพันธ์ว่าหรือไม่ก็ต้องรอให้ระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดเสียก่อน อย่างไรก็ตามเมื่อสนทนากับพระอาจารย์เวทแล้ว ผมก็สนใจ อยากจะได้บทเต็มๆของพุทธคาถา ท่านก็รับปากว่าจะจดให้ทีหลัง ในที่สุดก็มาถึงวาระที่จะต้องสร้างพระถวายหลวงปู่คำพันธ์กับท่านพระอาจารย์เวทในโอกาสเข้าพรรษาปี 2539 โดยทำพระขึ้นมาทั้งหมด 3 พิมพ์คือ 1. พระพิมพ์นาคปรก 2. พิมพ์พระโพธิบุญญา 3. พิมพ์พระปิดตา ทุกพิมพ์ใช้ยันสี่เหลี่ยมกันภัยของหลวงปู่คำพันธ์ประทับไว้ใต้ฐานทุกองค์ ซึ่งยันตัวนี้ท่านพระอาจารย์เวทบอกว่าผูกขึ้นมาจากพุทธคาถาบทนั้นนั่นเอง โปรดติดตามตอนต่อไป คำพระสอน หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การสวดมนต์ทำความดี ก็อย่าได้ใจร้อน อย่าโลภ ทำไปเรื่อยๆ ถึงคราวบุญกุศลที่ทำไว้ ก็จะจัดสรรให้ร่ำรวยเป็นสุขเอง โดยไม่ต้องอ้อนวอนขอให้เหนื่อย